สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับโรคไขมันในเลือดสูงค่ะ โดยจะนำเสนอในหัวข้อการประยุกต์หลักการสุขศึกษาและส่งเสริมสุขภาพเพื่อพัฒนาสุขภาพค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะต้องไปทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคไขมันในเลือดสูงก่อนค่ะว่ามันคือโรคอะไร เกิดจากอะไร โรคไขมันในเลือดสูงนะคะ เกิดจากความผิดปกติของการเผาผลาญภายในร่างกายค่ะทำให้ระดับไขมันบางชนิดเนี่ย เช่น คอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์สูงกว่าปกติ สาเหตุสำคัญนะคะมาจากทั้งปัญหาด้านร่างกายและพันธุกรรมค่ะ โดยสาเหตุของโรคไขมันในเลือดสูงนะคะ ก็มาจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารไม่เหมาะสมค่ะ เช่น กินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง กินของหวานคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป ดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป หรือว่าจะเป็นการขาดการออกกำลังกาย แต่ว่าโรคนี้นะคะก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยในแต่ละบุคคลด้วยค่ะ เช่น ไขมันในร่างกายมาก ก็จะทำให้เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคไขมันในเลือดสูงค่ะ หรือว่าจะเป็นโรคประจำตัว เช่นโรคเบาหวาน โรคไต แล้วก็โรคตับบางชนิดค่ะ
กลุ่มเป้าหมายนะคะ วัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี ระดับมัธยมปลาย กลุ่มที่มีพฤติกรรมการรับประทานอาหารแบบขาดการเลือกบริโภค ทฤษฎีทางสุขศึกษาและการส่งเสริมสุขภาพเพื่อแก้ไขปัญหา ทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมด้านสุขภาพ การประยุกต์กับโรคไขมันในเลือดสูง ช่วยให้บุคคลตระหนักว่าไขมันในเลือดสูงเป็นภาวะที่อันตราย เชื่อว่าการปรับพฤติกรรม เช่น ควบคุมอาหารและออกกำลังกาย สามารถลดความเสี่ยงได้ สร้างแรงจูงใจให้ลงมือปฏิบัติ เช่น การให้ข้อมูลผลตรวจไขมันในเลือด ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม การประยุกต์ใช้ ใช้แบบอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการควบคุมไขมันในเลือด สร้างกลุ่มสนับสนุน เช่น ชุมชนคนลดไขมัน หรือชุมชน หรือชมรมสุขภาพ เสริมสร้างความเชื่อมั่นว่าทุกคนสามารถปรับพฤติกรรมได้จริง ทฤษฎีขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การประยุกต์ใช้กับผู้ที่มีไขมันในเลือดสูง โดยช่วยให้ตระหนักถึงปัญหา วางแผนการเปลี่ยนแปลง ปรับพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง และป้องกันการกลับไปมีพฤติกรรมเดิม ทฤษฎีระบบนิเวศทางสังคม การประยุกต์ใช้ ระดับบุคคล ส่งเสริมให้ดูแลตนเอง ตรวจสุขภาพประจำปี ระดับครอบครัว สนับสนุนการกินอาหารเพื่อสุขภาพ ระดับชุมชน จัดกิจกรรมออกกำลังกายหรือโครงการลดไขมัน ระดับนโยบาย มีมาตรการควบคุมอาหารไขมันสูงในตลาด ทฤษฎีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ การประยุกต์ใช้ ใช้แรงเสริมเชิงบวก เช่น การประกาศผลคนไขมันลดลงดีเด่น หรือให้รางวัลเชิงสุขภาพ เพื่อกระตุ้นให้คนมีแรงผลักดันดูแลตนเอง
แนวทางการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมาย ตามแนวคิดทฤษฎีทางสุขศึกษาและส่งเสริมสุขภาพ ทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางด้านสุขภาพ วิธีแก้ปัญหา จัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องอันตรายของไขมันในเลือดสูง เช่น โรคหัวใจ หรือหลอดเลือดอุดตัน แสดงข้อมูลเปรียบเทียบก่อนและหลังปรับพฤติกรรม เพื่อให้เห็นประโยชน์ชัดเจน ให้คำปรึกษาและสร้างแรงจูงใจในการควบคุมอาหารและออกกำลังกาย ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม วิธีแก้ปัญหา สำรวจว่าบุคคลอยู่ในขั้นตอนใดของการเปลี่ยนแปลง หากยังไม่ตระหนักใช้สื่อรณรงค์ให้เห็นความเสี่ยง หากเริ่มคิดให้ข้อมูลและคำแนะนำเฉพาะบุคคล หากลงมือทำแล้ว จัดกิจกรรมตามผลและให้กำลังใจ หากทำได้ต่อเนื่อง ให้รางวัลและยกย่องเพื่อป้องกันการกลับไปพฤติกรรมเดิม ทฤษฎีขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม วิธีแก้ปัญหาระดับบุคคล จัดอบรมความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพและตรวจไขมันประจำปี ระดับครอบครัว ส่งเสริมให้ทุกคนในบ้านกินอาหารสุขภาพร่วมกัน ระดับชุมชน จัดโครงการหมู่บ้านปลอดไขมันสูง หรือจัดกิจกรรมออกกำลังกายประจำสัปดาห์ ระดับนโยบาย ผลักดันให้ร้านค้าในพื้นที่ลดการใช้ไขมันทรานส์ มีป้ายแสดงข้อมูลโภชนาการ ทฤษฎีระบบนิเวศทางสังคม ระดับบุคคล ให้ความรู้เรื่องอาหารและการออกกำลังกาย ระดับระหว่างบุคคล ครอบครัวร่วมสนับสนุน เช่น ทำอาหารร่วมสุขภาพด้วยกัน ระดับองค์กร โรงเรียน ที่ทำงาน จัดวันอาหารสุขภาพ ระดับชุมชน สร้างพื้นที่ออกกำลังกาย ป้ายรณรงค์ ระดับนโยบาย ผลักดันให้ร้านค้าใช้วัตถุดิบปลอดไขมันทรานส์ ทฤษฎีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ ให้กลุ่มเป้าหมายตั้งเป้าหมายสุขภาพด้วยตนเอง เช่น ลดไขมัน แอล ดี แอล ลง ยี่สิบ มิลลิกรัมเดซิลิตรใน สาม เดือน ออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์ เชิญผู้ที่เคยลดไขมันในเลือดสำเร็จมาเล่าประสบการณ์ แชร์เรื่องราวแรงบันดาลใจ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเห็นว่าเขาก็ทำได้ ฉันก็ทำได้
ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการปฏิบัติตามทฤษฎีทางสุขศึกษา และการส่งเสริมสุขภาพเพื่อแก้ปัญหาโรคไขมันในเลือดสูงนะคะ คือ บุคคลมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาโรคไขมันในเลือดสูงมากขึ้น สามารถตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพของตนเองและคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง เช่น การเลือกทานอาหารที่เหมาะสม การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น ท้ายที่สุด เราคาดหวังว่าบุคคลจะเกิดแรงจูงใจและความเชื่อมั่นในการดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัว สามารถเป็นต้นแบบให้กับคนในชุมชน เพื่อนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ